บทนำโดยรวม Honda CBR 150R Model 26 สปอร์ตขนาดเล็กแต่ครบเครื่องสำหรับชีวิตจริง Honda CBR 150R เป็นรถสปอร์ต 150 ซีซี ที่มีประวัติยาวนานในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยในช่วงปี 2024 ถึง 2026 Honda ได้ทยอยอัปเดตดีไซน์และฟีเจอร์ต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ขับขี่ที่ต้องการรถขี่ทางไกลสบายและคนเมืองที่อยากได้สปอร์ตคูลในขนาดเล็ก รุ่นปี 2026 โมเดล 26 ยังคงยืนพื้นด้วยเครื่อง 149 cc 4 วาล์ว DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำแต่ได้รับการปรับปรุงรายละเอียดทั้งด้านบอดี้ ระบบกันสะเทือนและอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยขึ้น เหมาะกับผู้เริ่มต้นที่อยากได้ฟีลรถสปอร์ตเต็มรูปแบบโดยไม่ต้องแลกกับขนาดใหญ่หรือราคาแพง ดีไซน์ภายนอกและภาพรวมสไตลิงอ 1. ภาพรวมลักษณะภายนอก CBR 150R รุ่นหลังๆ มาแนวทางออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพี่ใหญ่ไฟเบลดเส้นสายคมมีชิ้นบอดี้ที่ซ้อนเหลี่ยมให้ความรู้สึกลู่ลมและสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าเลดได้รับการจัดวางให้ดูเฉียบและทันสมัย เสริมด้วยไฟท้ายเลดและไฟเลี้ยวที่ดีไซน์เรียบแต่ชัดเจน 2. ชุดแฟริงและแอโรไดนามิก แฟริงด้านข้างออกแบบให้ทำงานร่วมกับคางหม้อน้ำ และแผงหน้าปัดที่เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้อ่านข้อมูลได้สะดวกทั้งความเร็ว รอบเครื่องและข้อมูลอื่น ๆ เช่นอัตราการสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์บนรุ่นที่มี ช่วยทั้งภาพลักษณ์และการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน 3. สีและกราฟิก รุ่นปีหลังๆ Honda มักออกสีแอร์ละลายกราฟิกที่หลากหลายทั้งเวอร์ชันมาตรฐานและเวอร์ชันพิเศษ เช่น Repsol MotoGP หรือสีทีมแข่งขัน เพื่อจับกลุ่มลูกค้าที่ชอบความเป็นสปอร์ตสะดุดตา เครื่องยนต์และสมรรถนะหลัก ข้อมูลสำคัญ ขุมพลัง เครื่องยนต์แบบ 149.16 cc DOHC 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้สมดุลระหว่างแรงบิดในรอบกลางถึงปลาย และการบริโภคน้ำมันที่ประหยัด เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัด กำลัง แรงบิด ค่าที่ผู้ผลิตและสื่อหลายแห่งระบุไว้ในรุ่นอัปเดตล่าสุด โดยทั่วไปตัวเลขจะอยู่ในช่วงประมาณ 16-17.5 แรงม้า HP และแรงบิดราว 14-14.5 นิวตันเมตร ขึ้นกับการทำแผนผังเครื่องของแต่ละตลาด ตัวเลขนี้ทำให้ CBR 150R ขี่ได้คล่องตัวทั้งในเมืองและเส้นทางไฮเวย์ระยะสั้น กลาง เกียร์ 6 จังหวะให้ช่วงอัตราทดที่ครอบคลุมสำหรับการออกตัวในเมืองและทำความเร็วบนถนนใหญ่ ข้อเท็จจริงข้างต้นอ้างตามสเปคที่เผยแพร่โดยตัวแทนจำหน่ายและสื่อยานยนต์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เทคโนโลยีและอุปกรณ์เด่น ไฮไลท์ 1. Assist and Slipper Clutch คลัตช์ช่วยบวกแอร์สนเปอร์ทำให้การคืนเกียร์ลงเป็นไปอย่างนุ่มนวล ลดการล็อกของล้อหลังเมื่อปล่อยเกียร์ลงอย่างเร็ว เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่เชิงสปอร์ตและการขับขี่ทั่วไปที่ต้องลดเกียร์บ่อยๆ 2. ระบบเบรก ABS แบบ Dual Channel ทั้งหน้าและหลัง เพิ่มความมั่นใจในการเบรกฉุกเฉิน โดยระบบจะควบคุมการล็อกของล้อทั้งหน้าและหลัง ช่วยลดโอกาสพลาดการควบคุมในสถานการณ์กระทันหัน 3. โช้คหน้าแบบ Inverted Front Fork หัวกลับ ให้การยึดเกาะและการควบคุมที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเมื่อต้องทำความเร็วหรือเข้าโค้ง ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความมั่นคงของพวงมาลัย 4. แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลข้อมูลครบทั้งความเร็วรอบเครื่อง ระดับน้ำมัน เกียร์ที่เลือก ในบางรุ่น ทริปมิเตอร์ และข้อมูลอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์สำหรับการใช้งานจริง 5. ไฟเลดรอบคัน ประหยัดพลังงานให้ความสว่างสูงและเพิ่มความชัดเจนด้านทัศนวิสัยทั้งกลางวันและกลางคืน ฟีเจอร์ข้างต้นเป็นจุดเด่นที่ Honda เน้นในรุ่นใหม่ ๆ และมีการรายงานโดยตัวแทนจำหน่าย สื่อท้องถิ่น โครงสร้างแชสซีและความปลอดภัย โครงสร้างตัวถัง ส่วนใหญ่ใช้เฟรมที่ออกแบบให้แข็งแรงและมีน้ำหนักเหมาะสม เพื่อให้การควบคุมเฉียบคมและความมั่นคงขณะเข้าโค้ง เซ็นเซอร์ความเอียง Bank Angle Sensor ระบบตัดการทำงานของเครื่องยนต์เมื่อรถเอียงเกินค่าที่กำหนดเพื่อความปลอดภัย พบในหลายรุ่นของ Honda ระบบเบรก ดิสเบรกหน้าหลังพร้อม ABS แบบ 2 ช่องสัญญาณช่วยลดความเสี่ยงการล็อกของล้อ ยาง ยางแบบ tubeless ขนาดที่เหมาะสมกับล้อสปอร์ต 17 นิ้ว ขึ้นกับรุ่นย่อยและตลาด การออกแบบเน้นความสมดุลระหว่างความปลอดภัยและสมรรถนะการขับขี่ ขนาดน้ำหนักและความสะดวกสบายในการขี่ ระยะเบาะและท่านั่ง เบาะสูงประมาณ 780-787 มิลลิเมตร ตัวเลขอาจแตกต่างกันเล็กน้อยตามรุ่นย่อยของแต่ละตลาด ทำให้ผู้ขี่ที่ความสูงปานกลางถึงสูงสามารถวางเท้าได้สะดวก แต่ผู้ขี่ที่ความสูงต่ำอาจรู้สึกเข่าโตนิดหน่อยในท่านั่งสปอร์ต น้ำหนัก Curb Weight ประมาณ 137-139 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาพอสำหรับรถสปอร์ต 150 ซีซี ช่วยให้ออกตัวและควบคุมได้ง่ายในเมือง ความจุถังน้ำมัน ประมาณ 12 ลิตร เพียงพอสำหรับการเดินทางระยะกลางโดยไม่ต้องเติมบ่อย ตัวเลขข้างต้นอ้างอิงจากการรวบรวมสเปคของรุ่นปีล่าสุดในตลาดต่างๆ การขับขี่จริง ประสบการณ์ใช้งาน Ride Impression 1. การออกตัวในเมือง เครื่อง 150 ซีซี ให้แรงฉุดพอสมควรในรอบต้นถึงกลาง เหมาะกับการแทรกเลนและเร่งแซงในสภาพการจราจรปานกลาง การใช้เกียร์ 6 ช่วยลดรอบเครื่องเมื่อต้องเดินทางไกลหรือทำความเร็วคงที่ 2. การเข้าโค้งและการควบคุม โช้คหัวกลับและเฟรมที่ออกแบบมาดีทำให้การเข้าโค้งมีความแม่นยำ ผู้ขี่สามารถวางเส้นโค้งได้มั่นใจขึ้นเมื่อเทียบกับรถสปอร์ตขนาดเล็กบางรุ่น 3. การขี่ทางไกล ด้วยเบาะที่ไม่ได้สปอร์ตจ๋าจนเกินไปและตำแหน่งการขี่ที่ไม่ก้มมาก ทำให้ขี่ต่อเนื่องได้สบายกว่าไบค์สปอร์ตแบบคอมหรือซูเปอร์สปอร์ตระดับบน แต่ถ้าเดินทางนานเกิน 3-4 ชั่วโมงอาจต้องแวะพักเพราะท่านั่งยังคงเป็นสไตล์สปอร์ตอยู่ 4. ประหยัดน้ำมัน CBR 150R มีความประหยัดที่ดีเมื่อขี่ใช้งานปกติ ในเมืองและทางไกลผสมกัน โดยข้อมูลจากตลาดต่างประเทศรายงานตัวเลขที่น่าพอใจสำหรับรถในคลาสเดียวกัน เวอร์ชัน รุ่นย่อยและราคา สถานะในไทยและภูมิภาคใกล้เคียง Honda มักนำเสนอรุ่น ABS และรุ่นไม่มี ABS หรือรุ่นที่ปรับออปชันในแต่ละตลาดรวมถึงเวอร์ชันพิเศษตามธีมเช่น Repsol หรือสีนำเทรนด์ ราคาจริงจังในไทยจะแตกต่างตามปีและโปรโมชั่น ตัวอย่างราคาแถวแถวปี 2024 ถึง 2025 ในภูมิภาค อ้างอิงข้อมูลตัวแทนจำหน่ายและเว็บรวบรวมราคา ระบุระดับราคาประมาณ 79,500 บาท ตัวอย่างจากบางแหล่งสำหรับรุ่น ABS ในไทย แต่ต้องตรวจสอบกับดีลเลอร์ Honda ในประเทศไทยเพื่อราคาขายปัจจุบันและโปรโมชั่นของแถมที่อัปเดต มากกว่าหมายเหตุ ราคาต่างประเทศ มาเลเซีย อินโดนีเซีย บังกลาเทศ และอื่น ๆ มีความแตกต่างจากไทยทั้งภาษีและค่าขนส่ง ดังนั้นผู้ซื้อในไทยควรอิงราคาจากตัวแทนจำหน่ายในประเทศเป็นหลักเพื่อความแม่นยำที่สุด จุดเด่นที่ควรรู้ Summary Why Consider CBR 150R 1. สไตล์สปอร์ตสวยงามได้feel พี่ใหญ่Fireblade ในตัวรถขนาด 150 ซีซี 2. เทคโนโลยีที่ทันสมัยเช่น Assist and Slipper Clutch Dual Channel ABS โช้คหัวกลับและแผงหน้าปัดดิจิทัล 3. เครื่องยนต์ 149 ซีซีที่สมดุลระหว่างสมรรถนะและการประหยัดเชื้อเพลิง 4. น้ำหนักตัวไม่มากทำให้ควบคุมง่ายในเมืองและขี่สนุกบนเส้นทางโค้ง 5. มีตัวเลือกสี กราฟิกและรุ่นพิเศษให้เลือกตามสไตล์ผู้ขับขี่ ข้อดีเหล่านี้คือเหตุผลที่ CBR 150R ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมในกลุ่มรถสปอร์ตคลาส 150 ซีซี ข้อจำกัดและข้อพิจารณา What to watch out for 1. พื้นที่นั่งและท่านั่งยังคงเป็นสไตล์สปอร์ต อาจไม่สบายเท่า Naked หรือ Adventure สำหรับการเดินทางไกลมากๆ 2. หากผู้ขี่มีความสูงไม่มากเบาะสูงราว 780 มิลลิเมตร อาจทำให้แตะพื้นได้ไม่เต็มเท้าในบางคน ควรทดลองนั่งก่อนตัดสินใจซื้อ 3. ค่าใช้จ่ายส่วนต่างของอุปกรณ์เสริม เช่นท่อไอเสียแต่ง เบาะ แร็คหรือกระเป๋าเดินทาง อาจเพิ่มขึ้นถ้าต้องการปรับให้เหมาะสมกับการเดินทางไกล 4. รุ่นย่อยและสเปคอาจแตกต่างกันตามตลาด ตรวจสอบสเปคและอุปกรณ์จริงจากตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยก่อนซื้อ คำแนะนำสำหรับผู้ซื้อ Buying Guide 1. ทดลองขี่ก่อนซื้อ สิ่งสำคัญที่สุดคือความรู้สึกเมื่อนั่งและขับจริง รวมทั้งการทดสอบการออกตัวการเบรกและการเข้าโค้ง 2. เปรียบเทียบรุ่นย่อย ABS vs Non ABS ABS มีความปลอดภัยสูงกว่าโดยเฉพาะการขี่ในสภาพถนนไม่ดีหรือฝนตก แต่ราคาอาจสูงกว่ารุ่นไม่มี ABS 3. ตรวจสอบเงื่อนไขรับประกันและบริการหลังการขาย Honda ในไทยมักมีเครือข่ายดีลเลอร์กว้างขวาง ควรสอบถามขอบเขตรับประกันและบริการเช็คระยะ 4. พิจารณาอุปกรณ์เสริมที่จำเป็น เช่นการ์ดเครื่องยนต์ กระเป๋า ท่อไอเสีย ถ้าต้องการเสียง แรงม้าเพิ่มเติมต้องดูเรื่องกฎหมายและการรับรองเสียงในไทย 5. เทียบค่ายอื่นในคลาสเดียวกัน Yamaha R15 Kawasaki RR และรุ่นอื่นๆ ขึ้นอยู่กับตลาด เพื่อเลือกค่าความสมดุลระหว่างราคา สมรรถนะ บริการ สรุป Conclusion Honda CBR 150R รุ่นปี 2026 ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในพิกัด 150 cc โดยรวมเอาดีไซน์สปอร์ต feel การขับขี่ที่เฉียบคมและอุปกรณ์ความปลอดภัยที่อัปเกรดแล้วมาไว้ด้วยกัน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถสปอร์ตไซส์กระทัดรัดแต่มีเทคโนโลยีทันสมัยและความน่าเชื่อถือจากแบรนด์ Honda อย่างไรก็ตามผู้ซื้อควรทดลองขับและตรวจสอบสเปค ราคาในตลาดไทยณเวลาซื้อเพื่อข้อมูลที่แม่นยำที่สุด แหล่งอ้างอิงสำคัญ แสดงเฉพาะแหล่งที่ใช้ยืนยันข้อเท็จจริงหลัก 5 แหล่งสำคัญ 1. หน้าโปรโมชั่น ข้อมูล Honda ประเทศไทย รายละเอียดฟีเจอร์เช่น Assist Slipper Clutch โช้คหัวกลับ ABS และไฟ LED 2. เว็บไซต์ตัวแทนจำหน่าย Astra Honda Astra ภูมิภาคอินโดนีเซีย ข้อมูลสเปคและราคาเชิงภูมิภาค 3. เว็บรวบรวมสเปคมอเตอร์ไซค์โอโต้บิเกตเดโกและอื่น ๆ ยืนยันตัวเลขความยาว น้ำหนัก ความจุถังและค่ากำลังบางรายการ 4. รายงาน ข่าวท้องถิ่นและรีวิวจากสื่อยานยนต์ เช่นบูนซิลฮอนด้าบีเก็บดีซิกวีลข้อมูลการเปิดตัว ราคาและตัวเลขสมรรถนะที่สอดคล้องกันในภูมิภาค 5. บทความรวม รีวิวจากสื่ออิสระ เช่นเว็บบิกิเวิลด์โมโตรอยประวัติการอัปเดตและภาพรวมวิวัฒนาการของรุ่น CBR 150R ตลอดหลายปีที่ผ่านมา